สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิว เรื่องของเงินประกันสังคม เงินชราภาพ เงินบำเหน็จ เงินบำนาญก่อนอายุ สิบห้า อายุ ห้าสิบห้า จะได้ไหม เรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งในช่องผมด้วยนะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยว่าเงินคืนประกันสังคมเนี่ยมัน มันขอก่อนอายุ ห้าสิบห้า ได้ไหมนะครับ มาดูกันเลย มันมีวิธีเช็คนะครับ นี่ หนึ่งเงินบำเหน็จชราภาพจ่ายก้อนเดียวจบนะครับ กรณี กรณีเป็นบำ บำเหน็จนะครับ กรณีที่สองก็คือ จ่ายเงินสมทบ สิบสองถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เดือนนะครับ จะได้บำเหน็จส่วนตัว ระหว่างนายจ้างที่รวบรวมไว้ให้นะครับ เป็นกำไรกับประกันสังคมนำไปลงทุนนะครับ สอง เงินบำนาญชราภาพจ่ายทุกเดือนตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ เงื่อนไขที่จะได้รับบำนาญก็คือต้องจ่ายเงินสมทบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือ สิบห้า ปี เอามาดูกันเลยว่าจะจะได้ไหมว่าถ้ายังไม่ถึง ห้าสิบห้า เนี่ยนะครับ เขาบอกไว้เลยเนี่ยเงินชราภาพจะได้คืนเมื่อไหร่นะครับ ลูกจ้างจะได้รับเงินชราภาพคืนก็ต่อเมื่อมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์เท่านั้นนะครับ ต้องมีอายุ ห้าสิบห้า นะครับ หมายความว่าเมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์แล้วไม่ใช่ว่าจะได้เงินทันทีนะครับ เราจะต้องลาออกจากงานและลาออกจากประกันสังคมด้วย แต่ถ้าหากเรายังทำงานอยู่และส่งเงินสมทบไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า แม้อายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์แล้วก็ยังไม่มีสิทธิ์รับเงินชราภาพนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็กดสต็อปกดรีได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการขอรับเงินคืนจะต้องยื่นเรื่องขอเงินคืนชราภาพประกันสังคมภายในหนึ่งปีหลังจากลาออกจากงานลาออกจากกองทุนประกันสังคม ทั้งลาออกจากงาน ทั้งลาออกจากประกันสังคมด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นจะถูกจัดสิทธิ์รับเงินบำเหน็จบำนาญนี้ทันทีนะครับโดยศึกษาขั้นตอนการขอเงินได้ที่นี่นะครับนี่ในเงินชราภาพ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ให้อีกทีนะครับนี่ต้องอายุ ห้าสิบห้า เท่านั้นนะครับ เอาแบบสั้นๆไว้ก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลา <coughs> รีวิวให้ใหม่ครับผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ